สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ชาว Facebook ทุกคน เพื่อนๆ เพื่อนๆ ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube บางคนอาจจะบ่ทันฮู้นะว่าฝนอยู่ช่องไหน พิมพ์ว่าสายัณห์ วันรุ่ง ฝนจะอยู่ใน YouTube ติดตามได้กับข้าว หรือไปเที่ยวกับสาวๆ หรือว่าศิลปินหลายๆ คน นักร้องหลายๆ คน แล้วก็ดาราหลายๆ คนเนาะ ขอบคุณมากเพื่อนๆ ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ที่ติดตาม ที่กดให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากจากใจจริงๆ ฝากด้วยนะคะ เพลงตูดถึกแดด เสียงไม่ดี หน้าตาไม่ดี แต่อยากร้อง คือฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วย แล้วก็เพื่อนๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ใน Facebook ขอบคุณมาก อย่าลืมพิมพ์เข้าไป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ พิมพ์ว่าสายัณห์ วันรุ่งนะคะ เราจะได้เห็นฝนอยู่ช่องนั้น ฝนจะอยู่ช่องนั้นประจำ กับข้าวหรือไปเที่ยวหรือว่าหลายๆ อย่างให้ติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ ค่ะ รักทุกคนค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแป๊บนึง ลงไอจี คนตามเยอะมากเลย 18 คน คนกดไลค์ 3 คนด่า 20
สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้า FC ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันหวยออก ขอให้ทุกคนโชคดี ซื้อเลขขอให้ได้เลข ซื้อรางวัลที่ 1 ก็ขอให้ได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณจากใจจริงๆ ฝนลงไปทุกคลิป ก็ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจ วันนี้ปกติวันหวยออกจะไม่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แต่ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาทุกคลิป แล้วก็ไม่ว่าทำกับข้าวหรือว่าสาวๆ เข้ามา ตอนนี้ก็สาวๆ ก็ไม่อยู่ สาวๆ กลับบ้านแล้ว ก็ขอบคุณที่ยังติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอด ขอบคุณทั้งสองช่องสามช่อง ตอนนี้มีสามช่อง ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนจากใจจริงๆ แล้วก็พี่แก้วที่ส่งของกินมาให้ แล้วก็พี่ตา ขอบคุณมาก สองคนนี้น่ารักมากที่ส่งของกินมาให้ตลอด ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ตอนเช้าเป็นวันที่ดี ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ใกล้ถึงปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีคู่แล้วขอให้มีความสุขตอนปีใหม่ คนไหนไม่มีขอให้เจอตอนปีใหม่ รักทุกคน เพื่อนๆ ใน TikTok ใน Facebook ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เมาแล้วอย่าขับ หลับก่อน